สามลักษณะของคนที่จะได้พบเนื้อคู่ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คุณจะต้องมีความเชื่อและศรัทธาในสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแรงกล้านะคะ เช่นคุณอยากจะได้คู่นะคะ คุณก็จะมีความเชื่อว่าคุณจะได้พบเนื้อคู่ของคุณสักวันนะคะ และคุณจะมีความปรารถนาอย่างแรงกล้านะคะ คุณจะมีผู้ชายในฝันของคุณอย่างชัดเจนนะคะ และรู้ความต้องการของตัวเองนะคะว่าตัวเองต้องการอะไรค่ะ เช่นคุณชอบหนุ่มต่างชาตินะคะ คุณก็จะมั่นใจในตัวเองว่าคุณจะต้องได้พบหนุ่มต่างชาติในชีวิตคุณแน่นอนค่ะ คุณจะต้องมีแรงปรารถนาและแรงแห่งความศรัทธา ความเชื่อและเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณทำได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ เมื่อคุณมีผู้ชายในฝันของคุณนะคะ อย่างชัดเจนว่าเขาเป็นคนแบบไหน มีลักษณะอย่างไรนะคะ คุณจะต้องมองหาคู่ หรือผู้ชายในฝันของคุณแบบปล่อยวาง และหาคู่แบบเป็นผู้ให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่คุณจะไม่กังวลนะคะ ไม่รีบเร่งในการหาคู่ว่าเมื่อไหร่เนื้อคู่ของคุณจะมานะคะ เมื่อไหร่คุณจะได้พบนะคะ คุณจะไม่มีความรู้สึกว่าคุณเศร้าคุณเหงานะคะ แต่คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณกำลังจะได้พบนะคะ และคุณจะมีจินตนาการวาดฝันนะคะ ว่าคุณจะได้พบเขาแน่นอน และคุณจะหาคู่แบบเป็นผู้ให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่คิดว่าคุณจะได้อะไรกลับมาค่ะ ข้อที่สามนะคะ แรงปรารถนาของคุณนะคะ จะผลักดันให้คุณลงมือทำค่ะ คุณจะหาวิธีนะคะ ที่จะได้เจอคนที่ใช่ คุณจะหาวิธีที่จะได้พบเนื้อคู่ของคุณค่ะ คุณจะไม่รอวาสนา รอเรื่องบังเอิญ หรือว่ารอพรหมลิขิตนะคะ คุณจะศึกษาหาความรู้นะคะ และปฏิบัติตัวนะคะ คุณจะไปอยู่ในที่ที่มีเป้าหมายของคุณอยู่นะคะ และคุณจะใฝ่หาที่จะได้พบเขาค่ะ คุณลงมือทำค่ะ คุณจะศึกษาหาความรู้ เอาตัวไปอยู่ใกล้ๆนะคะ ดูแบบอย่างของคนที่มีความสุข คนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องที่คุณปรารถนานะคะ คุณจะเอาตัวเข้าไปอยู่ใกล้ๆนะคะ และลงมือทำ ทำตามคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องคู่ที่คุณอยากได้ค่ะ ถ้าคุณมีลักษณะสามแบบนี้นะคะ คุณจะได้พบเนื้อคู่ของคุณเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข ครูจิต้า จิต้า the Matchmaker สวัสดีค่ะ